ผมเปิดก๊อก แรงดันลดลงมา พอต่ำกว่า 1 ปั๊มก็เริ่มทำงาน แล้วก็จะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 1.2 1.3 และกลับลงมาอีก ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานหลังจากที่ผมได้ลงคลิปท่อ ที่เป็นท่อเพิ่มแรงดันน้ำแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้เพิ่มแรงดันน้ำได้จริง หลังจากนั้นผมได้ไปอ่านคอมเมนต์ใต้วิดีโอ ก็มีท่านผู้ชมให้ข้อสังเกตหรือว่าให้คอมเมนต์มาว่า เมื่อวานนั้นผมต่อกับน้ำประปา ที่มีแรงดันคงที่ 1.7 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ให้ลองต่อกับปั๊มน้ำและเราจะเห็นถึงประโยชน์ของท่อแบบนี้ วันนี้ผมจึงได้ลงคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการนำท่อของแรงดันที่อัปโหลดไปเมื่อวานไปดัดแปลงตัดหัวต่อเพื่อต่อกับหางไหลต่อกับปั๊มน้ำและจะมาดูว่าเมื่อต่อกับปั๊มน้ำแล้วมันช่วยอะไรได้บ้างท่อแบบนี้ไปดูกันเลยครับ ส่วนของท่อเก็บแรงดันนั้นเป็นท่อขนาด 3 นิ้ว ยาว 1.8 เมตร ยาวเกือบ 2 เมตร มีคนบอกทำไมทำยาวก็ทำกันสั้นๆ คือทำสั้นเนี่ยมันไม่เห็น ประสิทธิภาพ ไม่เห็นความแตกต่าง ผมก็เลย จัดเต็มมา 2 เมตร มาถึงตรงนี้จะมีข้อต่อ เพื่อลดให้เป็น 1 นิ้ว แต่ผมหาข้อต่อที่จาก 3 นิ้วเป็น 1 นิ้วไม่ได้ ผมจึงลด 2 ช่วงนะครับ จาก 3 นิ้วเป็น 2 นิ้ว แล้วก็จาก 2 นิ้วเป็น 1 นิ้ว จริงๆ คือต้องการ 3 นิ้วเป็น 1 นิ้ว แต่ว่าร้านค้าแถวบ้านไม่มี ก็เลยต้องเอา 2 ช่วงมาต่อ ออกไปด้าน ขวามือ ด้านขวามือนั่นคือรับน้ำเข้ามาจากปั๊มน้ำ โดยผ่านทางสายยางเส้นนี้นะฮะนี่คือต่อมาจากปั๊มน้ำ ส่วนด้านซ้ายมือต่อไปใช้งานครับ จุดนี้ผมไปต่อกับฝักบัว เอาไว้สำหรับล้างรถหรือว่าล้างพวกอุปกรณ์การเกษตรจอบพลั่วอะไรพวกนั้น นี่คือภาพรวมทั้งหมด ผมติดตั้งเกจวัดแรงดัน ของปั๊มน้ำ โดยถ้าผมเปิดก๊อกตัวนี้นะครับ ปั๊มน้ำก็จะทำงานนะครับ แล้วก็จะได้เห็นว่าแรงดันเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้แรงดันที่ปั๊มน้ำ อยู่ที่ 1 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ผมจะหมุน กล้องให้ท่านผู้ชมเห็น เมื่อผมเปิดก๊อก แรงดันลดลงมา พอต่ำกว่า 1 ปั๊มก็เริ่มทำงาน แล้วก็จะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 1.2 1.3 และกลับลงมาอีก พอต่ำลงมาเหลือ 0.8 ปั๊มทำงาน ขึ้นไป 1.2 ปั๊มหยุดทำงาน จะทำงานติดดับติดดับ ตอนนี้ผมต่อก๊อกด้านนี้เข้ากับ สายยาง เส้นนี้ คือเส้นสีขาวนี้ ท่านผู้ชมสังเกตดูที่เข็มนะครับตอนนี้ ต่ำกว่า1เล็กน้อย ตอนนี้คือปั๊มทำงาน ผมหยุดปั๊มจะยังคงทำงาน จนกว่าแรงดันจะขึ้นมาถึง 1.2 แล้วตัด สิ่งที่สมมติสังเกตได้ก็คือปั๊มจะทำงานนานกว่าเดิม ดูนะครับทีนี้น้ำ1ขันนะครับ นี่ น้ำเกือบเต็มขันยังไม่ทำงานอีกนิดนึง เท่ากับว่าผมได้น้ำมา1ขัน โดยที่ปั๊ม ยังไม่ทำงาน ถ้าเป็นของเดิมเนี่ยปั๊มจะต้องทำงานแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเข็มแรงดันที่ตัว ถังเก็บแรงดันกันนะครับว่าจะเป็นแบบเดียวกันไหมนะครับ นี่ ปั๊มยังไม่ทำงานตอนนี้ทำงานแล้ว รอแป๊บหนึ่ง นี่ครับ แรงดันขึ้นไปเท่าเดิมนะครับไม่ได้ขึ้นไปมากกว่าเดิมนะพอลดลงมาเหลือ 0.8 นี่ปั๊มก็จะทำงาน ท่านผู้ชมครับถ้าเสียงดังรบกวนในวิดีโอต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกข้างนอกผมก็เลยหลบมาอยู่ที่ชายคาบ้านที่ระเบียงบ้าน สรุปได้ว่าท่อแบบนี้ถึงแม้ว่ามันเพิ่มแรงดันไม่ได้ไม่ว่าจะต่อกับน้ำประปาหรือว่าต่อกับปั๊มก็ตามแต่ประโยชน์ของมันก็ยังพอมีอยู่นะครับก็คือมันทำหน้าที่เป็นถังแรงดันก็ทำหน้าที่เป็นถังแบบนี้นั่นเองนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ผมได้ถังแรงดันใบใหญ่เบ้อเริ่มเลยข้อดีของมันก็คือเวลาเราใช้น้ำน้อยๆเปิด แค่ให้เป็นฝอยๆหรือว่าเปิดลำน้ำเล็กๆเนี่ยปั๊มมันจะไม่มีการติดดับติดดับติดดับแบบเดิมอีกแล้วปั๊มจะติดทำงานยาวต่อเนื่องและดับนานซึ่งนั่นทำให้ปั๊มมีอายุการใช้งานที่ยาวนานและอีกแบบหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือถ้าผมจะใช้ น้ำ เพียงเล็กน้อยอย่างเช่นแปรงฟันล้างหน้า บางทีปั๊มยังไม่ต้องถึงขั้นทำงานนะครับเพราะว่าน้ำในท่อและแรงดันข้างบนมีมากพอที่จะจ่ายให้ในช่วงนั้นซึ่งอันนี้คือข้อดีที่เห็นนะครับแต่ถามว่าถ้ามันเพิ่มแรงดันได้หรือเปล่าไม่ได้เลยนะครับทีนี้เนื่องจากมันใช้งานได้ในลักษณะที่เป็นถังแรงดันผมคิดว่าผมจะเก็บเอาไว้อย่างนี้ตลอด ผมจึงถามท่านผู้ชมว่ามีโอกาสไหม สักวันหนึ่ง6 เดือน 1 ปีเนี่ยอากาศจะหมดน้ำจะเข้าไปแทนที่เพราะว่าอย่างถังแรงดันของปั๊มที่เขาติดมาเนี่ยเขายังมีช่องตรงนี้นะ เป็นช่องสำหรับเติมลม อันเนี้ย ผมไม่ได้ทำช่องหรือว่าแค่เพียงทำวาล์วเปิดด้านล่างระบายน้ำแล้วก็ให้อากาศเข้าด้านบนเสร็จแล้วก็ปิดวาล์วเท่านั้นพอหรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่ผมอยากรู้จริงๆนะครับท่านผู้ชมที่มีข้อแนะนำก็สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และท่านที่ยังไม่ได้ติดตามสมชายDIY ผมทำวิดีโอที่มีสาระดีๆอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ